แล้วตามที่คุณคาดการณ์เนี่ยผมคิดว่าโปรเจกต์ renovate โรงแรมของเราเนี่ยนะ อย่างน้อยปี 63-64 ควรจะเพิ่มรายได้ revenue ของเรา low season ประมาณ 40% งั้นเดี๋ยวผมขอเบรกประชุมก่อนแล้วกันนะเชิญพวกคุณออกนอกก่อน
ไงคะ มีคนมาตามคุณไปจ่ายค่าแหวนที่ร้านดาวหรือยัง
นี่คุณพูดเรื่องอะไรดาว มันเข้าไหวอะไรกัน
ก็แม่นางแบบเมียเก็บของคุณไง มันไปป่วนดาวอยู่ที่ร้าน นี่มันไม่ได้บอกคุณเลยเหรอ
ว่าแต่เขาไปยุ่งวุ่นวายหรือสร้างปัญหาอะไรคุณหรือเปล่าล่ะ
มันจงใจไปเยาะเย้ยถากถางดาวอยู่ที่ร้าน
ดาวมันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ คือผมหมายถึงเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่านั่นเป็นร้านของคุณน่ะ
โทษคะ นี่คุณคิดว่านางนั่นมันไร้เดียงสา เดินเข้าไปที่ร้านดาวที่ไม่รู้มันคือร้านดาวเหรอคะ นี่คุณเข้าข้างนางนั่นมากเกินไปหรือเปล่า
ดาว นี่มันออฟฟิศผม คุณอย่ามาขึ้นเสียงกับผมที่นี่
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง
ดาว คุณค่อยๆสงบจิตสงบใจลงใจเย็นๆลงก่อน แล้วเราค่อยมาคุยกันดีๆได้ไหม
ดาวไปอยู่บ้านคุณแม่เป็นอาทิตย์ คุณไม่เคยคิดจะมาหามาง้อดาว วันนี้ดาวมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แทนที่คุณจะมาปลอบดาวแต่คุณกลับไม่เชื่อดาว โทษคะ นี่เรายังเป็นสามีภรรยากันอยู่หรือเปล่า
โทษดาว แล้วที่ผมโทรไปหาคุณล่ะ ที่ผมพยายามแล้วนะ คุณเองไม่ใช่เหรอที่ไม่อยากคุยกับผมอะ แล้วคุณจะเอาไงกับผมอีก
รู้ไหมคะ อยากให้คุณทำยังไง แค่ตอนนี้คุณเดินมากอดดาว เหมือนเมื่อก่อนที่เราทะเลาะกัน แค่นั้นเองค่ะ ที่เราอยากให้คุณทำ
โทษคะทำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะคะ
วันนี้คุณไปไหนมาบ้าง เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ
คุณดาวก็คงเล่าให้คุณฟังแล้วสิคะ
ที่คุณอย่าบอกนะว่าคุณไม่รู้ว่าน่าเป็นร้านของดาวเขา
รู้ค่ะ เจนรู้ว่าที่นั่นเป็นร้านของคุณดุจดาว
ทั้งๆที่คุณรู้ ทำไมคุณยังไปที่นั่นอีก
เจนแค่อยากไปคุยกับเขาให้เขาเข้าใจเรื่องเราสองคนค่ะโทษ
เจน ผมขอร้องนะ ถือว่าผมขอ คุณอย่าไปที่นั่นอีกนะ
ได้ค่ะ เจนจะไม่ไปยุ่งที่นั่นอีก เป็นความผิดของเจนเอง เจนขอโทษนะคะโทษ เจนทำสปาเกตตี้ไว้อะโทษยังอยากทานกับเจนอยู่หรือเปล่า
ดีเลยจ้ะ ผมกำลังหิวอยู่เหมือนกันนะ
โห หิวเลยเนี่ย พี่เทิดกินกัน ออยหาลูกค้าให้พี่ได้แล้วนะ
ลูกค้า
อืม
นี่ ตกลงจะเอาจริงๆใช่ไหม
อ๋อเอาจริงสิ แต่ออยอ่ะต้องได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
เออ ป้าครับ
คะ
ห้องนั้นเขาย้ายออกแล้วครับ
อ๋อค่ะย้ายออกไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
อุ๊ยตาย นี่รถเธอเหรอจ๊ะ แหม สงสัยต้องเอาไปทำสีชำระล้างใหม่ทั้งรถ ทั้งคนละมั้ง <laughs>
ว่าไงพีท
ดาว เธอเห็นในเฟซหรือยัง เป็นไง สะใจไหม
สะใจอะไร
เอ้า ยังไม่เห็นอีกเหรอ อะไรยะข่าวออกจะดัง ลองพิมพ์คำว่านางแบบเฉารถพังยับดูสิ
นี่แกไม่ได้ไป
ฝีมือฉันเอง ช่วยไม่ได้ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับเพื่อนซี้ฉัน ทีนี้จะได้รู้ซะบ้างว่าเจอของจริงแล้วมันเป็นยังไง
นี่แก ที่ฉันเล่าให้แกฟังเนี่ยก็แค่อยากจะระบาย ไม่ได้ต้องการให้แกไปทำขนาดนี้
ดาวจ๋า แกเชื่อฉันสิ คนแบบเนี้ยคุยกันดีๆไม่เป็นหรอก มันต้องจัดให้หนัก
แก นี่แกไม่คิดหรอว่าถ้ามันไม่ยอมเนี่ยแล้วมันมาเอาคืนเนี่ย มันจะยิ่งบานปลายไปกันใหญ่อะ
ไม่ต้องห่วงแก แกอยู่เฉยๆเลยนะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง แล้วถ้ามันยังไปรังควานแกอีก แกรีบบอกฉันเลยนะ ดาว พอดีฉันมีประชุมต่อ เดี๋ยวว่างจะโทรไปหาใหม่ บายจ้ะ
จ้ะ
สนับสนุนโดย เดอะมอลล์ กรุ๊ป
ที่มาเนี่ย จะให้ช่วยเรื่องอะไร
หนูอยากได้ผัวชาวบ้านค่ะ
ถอดเสื้อผ้าออกสิ
แล้วแกจะเอายังไง จะสู้ต่อ หรือจะยอมแพ้